โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับช่องบุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีก็สิได้ไปหาสาวโสดเนาะเนื่องจากว่าสาวบุญมีนี่บ่สบายหลายมื้อแล้วเนาะบ่ได้ไปหาสาวโสดหลายมื้อแล้วก็เลยมื้อนี้ไคแหน่แล้วก็สิได้ไปหาสาวโสดเนาะได้ยินเพิ่นว่าอยากเปิดใจเนาะสาวบุญมีก็สิได้ไปหาเพิ่นเนาะครั้งแรกยังบ่รู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ เราก็สิเข้าไปโลไปโอ้ไปลมทางเพิ่นเลยเนาะ
สบาย
โดย
สบายด
ดี
สบายดี
สบายีดีน้องละโดย
โดย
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 สบายดีเด้อเนาะ
เราก็ได้เข้ามาหาเพิ่นเป็นมื้อแรกเนาะ
มื้อแรกเนาะโดย
โดย
นะสะโพกเข้ามามื้อแรก
เราก็ยังบ่รู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแนวใดเนาะขออนุญาตถามเด้อชื่อแนวใด
โดย ชื่อแนวใดน้อ
น้องม่อม
น้องม่อมโอ้สาว
น้องม่อมหรือว่าสาวม่อม
โดย
ม่อมเนาะ
เนาะโดย
สาวม่อมเนาะ
อายุจักปีน้องละ
บ่รู้
อายุจักปีเนาะ
แปด
โดย
สิบแปดบ่
โดยอายุสิบแปดปีนะ
18 ปีเนาะเพิ่นก็อายุ 18ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แปดเนาะ
กำลังเป็นสาวเต็มเนาะ
โดย
แม่น
นะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
อืม
ยัง
ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
ยังบ่ได้กินเนาะ
เราก็มาหาเพิ่นแต่ตอนเช้าเนาะ
แต่เช้าเลยมื้อนี้
แม
แม่น
เนาะ
่น
แต่เช้าเลย
โดยเลิกตลาดนัดแล้วเราก็ได้มาหาเพิ่นเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดบ่ได้ขายเครื่องขายของบ่มื้อนี้ตลาดนัด
บ่
อ๋อบ่ได้ขายมื้อนี้
โดย
แต่ละมื้อคือบ่เห็นจะไปไสแต่ละมื้อ
ไปนา
ไปนา
ไปเฮ็ดหยังนาน่ะ
เออ
ไปกนมัน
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 เออ
หลายบ่
อ๋อ
หลายอยู่
อืมได้จักกันแสนแล้วไปกันพาไปขาย
ยังบ่ได้ขาย
ยังบ่ได้ขาย
อ๋อยังทันได้ขายกนไว้ซื่อๆ
โดย โดย
อืมโดยโดยอ่าขออนุญาตถามเนาะทางเจ้าน่ะเป็นผู้สาวบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น
เป็นผู้สาว
เป็นผู้สาว
โดย
โดย ๆ
แบบว่ายังบ่เคยแต่งงานมาก่อนเนาะ
แม่น
โดย
โดยอ่าเป็นจั่งใดคือว่าอยากเปิดใจ
อยากหาคนคุย
ไปหาคนคุยเนาะ
อ๋อ ก็อยากหาคนคุยเนาะ เพิ่นก็ยังบ่เคยแต่งงานมาจักเทื่อ
โดย
เพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะ
โดย
โดย
อันนี้เพิ่นก็เปิดใจหาคนคุยแหละเนาะ
หาคนคุยหาคนดูแลแหละ
แม่น
แม่น
เนาะโดย อ่าบ่ได้มีแบบว่าสเปกบ่
บ่
อืมบ่มีสเปกเนาะ
โดย
แบบสิเข้ามาหานี่ก็คือว่าแบบประมาณใดก็ได้บ่
โดย
หน้าตาแบบใดก็ได้บ่หรือว่าแนวใด
แม่น
อ๋อคะแนนคุยกันแล้วเข้าใจกันเนาะ
โดย
อืมอยู่เรือนกับไผเดี๋ยวนี้
อยู่เรือนกับเอื้อย
พ่อแม่ยังอยู่บ่
อืม
ยังอยู่
อายุเพิ่นจักปีแล้วล่ะ
บ่รู้
บ่รู้ฮอดอายุแม่อีกอ้อ
อืม
เพิ่นก็จำบ่ได้เนาะ
เพิ่นก็จำบ่ได้เนาะ เพิ่นก็อายุหลายเดะเนาะ
จำบ่ได้แม่น
โดยเพิ่นก็จำอายุอ๋อ
เพิ่นก็เว้าง่ายเพิ่นก็บ่ได้ค่อยสู่ถามอายุแม่นะเบิ่งนี่
เป็นจั่งใดปีนี้ โดยแม่นหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
อืม แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เด็กน้อยเราอะบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
โดย
แม่นๆบ่เป็นหยัง
แม่น
โดยบ่เป็นหยังหรอกล่ะ
บ่เป็นหยังน้องหล่ะ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็สิได้ไปนาอีกบ่น้องล่ะ
ไป
โอ้ยังหลายบ่มันน่ะ
อืม
บ่ ในเดือนหนึ่งสิเบิดละ
อ๋อ
อืม อันเจ้าไปนานั่นเจ้าย่างบ่หรือว่าขี่รถ
ย่าง
ย่างไปอ๋อ
ย่างไป
ไกลบ่
ประมาณจักหลักน่ะ
คำว่าไปก็มันไกลอยู่
ไกลเติบเนาะ
อ๋อ
โดย
ฮอดบ่สองหลัก
ฮอดไว
อืม
ย่างจน
อ๋อ
ขาเซพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
ประมาณประมาณจักโมงไปแต่ตอนเช้านี่นะฮอดจักโมง
ห้าโมง
ฮะ
ฮะ
ห้าโมง
ไป
ห้าโมง
ออกนาห้าโมงเช้า
โดย
โอ
อ๋อ
ไปฮอด
แต่เช้า
้ไปแต่
นาได้จักโมงน่ะ
อีหลีเนาะ
เช้าเนาะ
ไปแต่เช้า
แม่น
อืมโดย
ฮอดได้สักจักโมงบัด
ๆ
แปดโมง
โอ
อืมก็ไกลเติบเนาะ
อ๋อ ก็ถือว่าไกลเนาะ แล้วก็นาไกลแล้วก็ไปแต่เช้าเนาะ
แม่น
โดย
อืมเดี๋ยว
เที่ยวไปเที่ยวมาบ่
มื้อนี้เราก็บ่ได้ไปแต่เช้าเนาะ มื้อนี้ก็อิหยัง เป็นวันตลาดนัดบ่ ใกล้เรือนเลาก็บ่ได้ไปแต่เช้ามื้อนี้เนาะ
โดย
แม่น
ก็แสดงว่านาเรานี่ก็ไกลพอสมควรอยู่เนาะไปก็แต่ห้าโมงเช้า
ไปฮอดแปดโมง
แปดโมง
แปดโมงพี่น้อง
ว่าติ
ก็ถือว่าไกลเดะนี่
เอ้ยย่างก็ถือว่า
แม่น ไกลอยู่
ขาแบบลากไปหลายเติบเป็นความสะพวงว่าอยู่
คันเป็นข้อยนี่นะได้เซาหลายที่เด้อ สติเอ้ย
เซาห่มเด้อเนาะ
แม่น
เซาห่มพักผ่อนเด้อสะไปข่อยเพิ่นฮอดนานี่
ได้เซาเมื่อยอยู่บ่ล่ะเวลาไปค่ะ
บ่
ว้าย่างไปตลอดเลย
มีแต่บืนไปทางหน้าเลยให้ฮอดจุดปลายทาง
โดย
ขนาดว่าเพิ่นบ่ได้เซาเมื่อยนะนี่ยังฮอด
แม่น
แปดโมงพี่น้องเอ้ย
เจ้าคือบ่ขี่รถไปซะ
บ่มีรถ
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 บ่มีรถบ่
อ๋อ
โอ้คือว่าแหละน้องเพิ่นก็อ่าขออนุญาตเนาะอันน้องเพิ่นก็ฐานะก็ค่อนข้างยากจนเนาะเรือน
โดย ๆ ๆ
โดย
ชานเพิ่นก็แม่นบ่
โดย
โดย
ปัจจุบันนี้อยู่เรือนเจ้าอยู่จักคน
อยู่กับเอื้อยกับแม่
อ้ายเอื้อยน้องจักคนน่ะรวมๆ
อืม
รวมทั้งเบิดก็บ่รู้
อ๋อ
คือว่าบ่รู้น่ะ
บ่รู้ คือว่าบ่รู้เป็นจั่งใดล่ะ
บ่ได้แบบนับนะ
อ๋อแบบว่าคือว่าแหละเพิ่นก็ไปๆมาๆเนาะ
อ๋อ
โดย
บางคนก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นแบบว่าเป็นครอบเป็นครัวเนาะ
แม่น อ้ายเอื้อยเจ้าน่ะมีจักคน
มีอ้ายจักคนตกลงแหละ
อ้ายมีคนเดียว
อ้ายคนเดียว
หั้นนอกนั้นมีแต่เอื้อยน้อง
โดย
สี่ห้าหกคนพู้นจักบ่สาวพวง
ประมาณนั้นแหละเนาะ
ทั้งพ่อแม่เนาะ ประมาณนั้นแหละ
โดย
หกคนนะเบิ่งพังเลาเว้ามานี่เนาะ
โดยอ๋อเพิ่นก็ออกเรือนออกซานเบิดแล้วบ่เอื้อยน้องค่ะ
ยัง
อืมยังจักคนยังหลายบ่หลายคนบ่
ยังหลายอยู่ ยังเหลือสาม
โอ้
อื
แสดงว่าหกคนเนาะครอบครัวเนาะ
ม
โดย
โดย เขาก็ออกไปอยู่อั่นเรือนเบิดแล้วบ่ออกแบบเป็นเรือนของเจ้าของเองบ่
แม่น
เจ้าเป็นคนที่เท่าใดลูกหล้าบ่คือว่าที่เท่าใด
แม่น
เป็นลูกหล้าบ่
ลูกหล้าบ่
โดย
อืมเพิ่นเป็นลูกหล้า
อืม ทางน้องเพิ่นก็อยากอาย ๆ เดะเนาะ
โดยเพิ่นก็
แม่น
เพิ่นก็บ่มักค่อยปากเนาะ นอกจากเราถามนะ
โดย
เพิ่นก็บ่มักค่อยนั่นน่ะ
โดย เว้าง่ายๆก็น้องเพิ่นก็เป็นเอ่อเด็กน้อยแบบซื่อๆใสๆนะเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเป็นสาวบ้านๆบ้านนอกบ้านนาเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
แม่นๆ แม่น
มีแต่อยู่ไร่อยู่นาเนาะบ่ได้เข้าไปอยู่ใน
โดย
แม่น
สังคมว่าซั้นซะ
แม่น ๆ เพิ่นก็บ่ค่อยมักปากแหน่เนาะ
โดยเนาะเพิ่นก็เป็นคนขี้
โดย
แล้วก็คนขี้อายแหน่
อายแน่ โดย
โดยเพิ่นก็
แต่เพิ่นก็ยิ้มตลอดเดะพี่น้องเอ้ยเพิ่
โดย
เพิ่นก็อารมณ์
นก็แบบ
แม่น
ดีเนาะ
แบบก็ยังดีอยู่แบบว่าเพิ่นก็บ่ค่อยปากปานใดแต่ว่าเพิ่นก็
เพิ่นบ่ขี้คุยเนาะ
โดยเพิ่นบ่สิคุยเพิ่นยิ้มใส่เราตลอดเลย
แม่น
โดย ทางเพิ่นก็มาเปิดใจเนาะมื้อนี้น้องหล้าเนาะ
แม่น
เปิดใจนี้เราก็เปิดใจบ่แม่นว่าสิหาคนคุยอย่างเดียวเนาะ
โดย
เราก็อยากให้อ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเนาะ
โดย
ในตัวตนของเราแล้วก็เรือนชานบ้านช่องของเรานี่แหละเนาะ
เรือนชานบ้านช่องโดย
ชีวิตประจำวันนี่แหละว่า
เป็นจั่งใดเนาะ
แม่นเรือนชานเราเป็นจั่งใดเนาะ
โดยยังเป็นทุกคนโดยอ่าอ่าอยากขออนุญาตถามเนาะถ้ามีคนมาโอ้มาลมนี่เอ่อเป็นคนเอ่อต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศก็สามารถแบบมาคุยมาโอ้มาลมกันได้บ่
โดย
อืม
อ๋อเพิ่นก็
โดยน้องก็มีโทรศัพท์บ่
บ่
อ้าวบ่มีโทรศัพท์
ติดต่อกันได้บัดนี้เนาะ
แม่นเฮ็ดได้สิติดต่อทางน้องเพิ่นได้เทื่อมีคนอั่น
แม่น ติดต่อยากเดะเนาะ
อยากโอ้อยากลมนำเดะซะเนาะ
มันอยากโอ้ลมทางน้องบัดนี้เนาะ
อยากได้ LINE ได้เฟซนำเดะซะ
แม่นทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์บัดนี้
มีโทรศัพท์เนาะน้องหล้าเนาะ
โดยเนาะ
อ้ายเอื้อยน้องเจ้าเด้มีบ่
คันว่า
มีก็
โดยได้สะพวงเราก็ถามน้องเพิ่นเนาะ
น้องเพิ่นก็บ่ค่อยปากเนาะแม่น
ข่าวเพิ่น โดย
อาย
เพิ่นก็อายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้บ่มีโทรศัพท์น้องหล้าสิได้โอ้ได้ลมกับเพิ่นได้บัด
แม่น
บ่รู้
บ่รู้พ่อแม่พี่น้อง
อา
โดยเนาะทางน้องเพิ่นก็ยังบ่มีโทรศัพท์เนาะถ้าหนุ่มๆคนใดสนใจก็ติดต่อ
เอ้ย
ติดต่อมาทาง
มาหาทีมงานเราได้เนาะ
โดย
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 เราสิเป็นสะพานบุญว่าสะพานรักให้เนาะ
บ้านรักให้เนาะ
แม่น
แม่น
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากโอ้อยากลมอยู่เนาะ
แม่น แม่น
ก็คือว่าแหละเพิ่นก็ก็มีส่วนอยู่ส่วนหนึ่งที่ว่าเพิ่นบ่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วก็
แม่น
เพิ่นก็อ่าอยากโอ้อยากลมกับอ่าผู้บ่าวแพรวก็อยากยากเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าสมัยนี้ก็เขาเจ้าก็มีแต่เล่นโทรศัพท์เนาะน้องล่ะ
แม่น
เราก็ต้องโอ้ต้องลมกันกับอ่านำทางโทรศัพท์เนาะเพราะว่า
โดย
แม่น ออนไลน์แหล้วเนาะเดี๋ยวนี้
โดยทางออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็ตาตาอีโตนน้องเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นก็
เอื้อยหรือว่าน้อง
เอื้อยหรือว่า น้องมีบ่ล่ะ
แม่น
เอื้อยน่ะมี
มีบ่
อ๋อมีแต่ของเอื้อยเนาะ
อา
โดย
อ๋อแต่ว่าปกตินี่ก็ถ้าว่ามีคนอยากได้เอาเฟซได้ LINE นี่ก็คือว่าเอาของเอื้อยบ่ให้หรือว่าแนวใดน้องล่ะ
แม่น
เอาเอื้อยก็ได้เนาะ
อ๋อ
สมมุติว่าเพิ่นโทรมาแต่ว่าอยากลมนำเจ้าก็ให้อ่าทางเอื้อยมาให้เจ้าลมนำเพิ่นว่าซี้แหละเนาะน้องหล้า
โดย
ตามเจ้าได้โทรศัพท์เนาะ
ซ้ำได้โทรศัพท์แล้วล่ะเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้อยากได้อยากอยากได้อยู่บ่โทรศัพท์น่ะ
อยากได้
อ๋อเพราะว่าก็เป็นสิ่งจำเป็นเนาะ
แม่น
อย่างหนึ่งเพราะว่า
เราต้องใช้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เนาะ
โดยสมัยนี้ก็ต้องมีโทรศัพท์
แม่น เว้าง่ายถ้ามีเวียกหยังก็ติดต่อกันสำบายเนาะ
โดย
แม่น ๆ
ก็คือว่าน้องเพิ่นนี่ไปไร่ไปนาก็บางทีเพิ่นก็อยากติดต่อมาหาแบบเอื้อยน้องทางเรือนทางหยังก็ยากเนาะ
โดย
ต้องได้ย่างมาอย่างเดียว
แม่น
กับอีกอย่างก็ย่างก็เพื่อสิฮอดอีกพ่อแม่พี่น้องเว้ยก็ไกลอีกเนาะสะพวงก็คิดเบิ่งเพิ่นตื่นตั้งแต่ห้าโมงเนาะ
แม่น แล้วแปดโมงติ
ไปฮอดแปดโมงจั่งฮอดพี่น้องเว้ยบัดนี้สมมุติว่ามีเวียกมี
สอง
ไกล
งานเนาะ
สามชั่วโมงจะได้ฮอดนาเพิ่น
เติบ
อยากโอ้อยากลมกับเอื้อยกับอ้ายหรือว่าแม่ก็สิได้กลับมาอีกพ่อแม่พี่น้องเว้ย
แม่น
หรือว่าไปนำกันเนาะไปนำกันก็คือว่ายากเติบอยู่
นอกจากไปนำทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เดะ
ก็บ่รู้เนาะ
แม่น
ว่ามีเวียกมีหยัง
ว่ามีเวียกหรือบ่
แม่น
แม่นก็ต้องนำกัน
ถ้าว่าเรามีโทรศัพท์แล้วเราก็ติดต่อหยังสำบายเนาะ
โดยก็ถือว่าสำคัญอยู่เนาะโทรศัพท์ก็ได้แม่พี่น้องเว้ย เป็นจั่งใดมื้อนี้
บ่ บ่ได้ออก
อาเป็นหยังคือบ่ออกล่ะ
เพิ่นว่ามีคนสัมภาษณ์ว่ะ
อื
โอ้สิมีอันเขาเจ้าเข้ามาสัมภาษณ์อีกอยู่บ่
ม
อ๋อ
แม่น
หลายบ่แต่ละมื้อน่ะ
โดยๆ
หลายอยู่
อืม
หลายอยู่บ่โอ้แต่ว่าแต่ว่าถ้าว่ามีแบบหนุ่มๆมันอยากโอ้อยากลมก็คือว่าติดต่อมาหาทางเอื้อยอย่างเดียวเนาะ
โดย
ก็ก็มีอยู่บ่ตั้งแต่เปิดใจมานี่
ยังอยู่
ยังบ่มีบ่
โดย
ตั้งแต่เปิดใจมานี่ยังบ่มีคนโอ้คนลมเลย
โดย โอ้ยังบ่มีเพราะว่ามันก็แบบสื่อสารกันยากเนาะเพราะว่า
โดย
โดยแม่น
แม่นบ่มีโทรศัพท์เดะ
เพราะว่าทางเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์
โดย
แม่น
ยากอ่าอย่างเดียวนี่แหละเนาะ
โดยบางบางทีหนุ่มๆเพิ่นก็อยากเกรงใจเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่บ่อยากกล้าแบบอ่าติดต่อมาปานใดบางทีก็เนาะโดย
โดย ทางน้องเพิ่นก็อยากเว้าค่อยเนาะ เราก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ
ขอโทษขออภัยพี่
โดย
เสียงรถก็วุ่นๆอยู่เนาะ
น้องเอ้ย
ใกล้ทาง
อีกอย่างก็
แม่น
เรือนก็ใกล้ทางเนาะเรือนเพิ่นก็ได้
บ่มีบ่มีคนมีไมค์จักคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่น ยังบ่มีไมค์แต่ละคนก็ต้องขอโทษขออภัย
แม่น
ขอโทษขออภัยหลาย
นำเนาะก็อยาก ทางน้องเพิ่นก็อยากเว้าค่อยแหน่เนาะ
ก็อยากสั่นแหน่เนาะ
ๆโดย โดย
ขออนุญาตถามเนาะทางน้องก็เคยไปอ่าไทยอยู่บ่
อ่ะ
บ่
บ่เคยจักเทื่อ
อืม บ่เคยไป
โดย
บ่เคยไป
อืมอยากไปอยู่บ่
อยากไปอยู่
อืมเพิ่นก็อยากไปอยู่เนาะ
ทางน้องเพิ่นก็อยากไปอยู่เนาะ
เพิ่นก็อยากไปไทย เพิ่นยังบ่เคยไปไทยเพิ่นก็เนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็อยากไปหาเงินหาหยังแหละเนาะ
โดยหาเงินหาคำมาแหละ
มาดูแลครอบครัว การใช้จ่าย
ในครอบครัวเนาะ
รายจ่ายมันก็หลายเนาะช่วงนี้
แม่น
โดย
เศรษฐกิจเราก็บ่ค่อยอยากดี
แม่น
อ่ะอยากขอ
ถ้าบ่หาก็บ่ได้
อยากขออนุญาตถามน้องเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเคยเข้าโรงเรียนอยู่บ่น้องล่ะ
บ่
โอ
ฮะ
้
บ่เคยเข้า
โรงเรียนก็บ่เคยเข้าเนาะ
เอ้า
ทางน้องเพิ่นก็บ่เคยเข้าโรงเรียน
บ่เข้าเลยบ่
บ่
โดย
อั่น เป็นหยังเจ้าแต่น้อยเจ้าคือบ่เข้าโรงเรียน
ไปไร่ไปนาก็เลยบ่ได้เข้า
อ๋อไปไร่ไปนา
ไปไร่ไปนา
โดย
โดย
โดย เว้าง่ายก็ทางน้องเพิ่นก็ขยันแต่น้อยเนาะ
ก็ โดย
โดย
ขยันแบบขยันแต่น้อยก็แม่นกับอีกอย่างก็ครอบครัวเพิ่นก็ฐานะแบบค่อน
ออกไร่ ลำบากเนาะ
แม่น
ข้างแบบยากจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
แม่นบ่น้องล่ะ
โดย
โอ้ก็เลยบ่ได้เข้าฮอดโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
มีอั่น ทุนเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
แม่น
อ่าในเรือนนี่มีคนใดแหน่ได้เข้าโรงเรียนนี่ล่ะ
มีแต่ป้าผู้เดียว
เป็นน้องบ่
โอ้มีแต่น้องบ่คือหลาน
มีแต่มีแต่น้อง
หลาน
หลานอ๋อหลานเพิ่น
หลาน โอ
เว้าง่าย
้
โดย
ภายในเรือนเพิ่นมีแต่หลานเข้าโรงเรียน
มีแต่หลานที่ได้เข้าโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมโดยๆ
จากนั้นก็คือว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนเนาะแม่นบ่น้องล่ะ
โดย
อ๋อ
ทางเจ้าน่ะบ่ได้เป็นหนังสือหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่
ตัวกอตำกระต่ายซื่อบ่เดี๋ยว
เออ เราก็หยอกน้อง
โอ๊ย
ว่าหยอก
เพิ่นเนาะ
เนาะแม่น
น้องเนาะโดย
มาหยอกว่าหัวเนาะโอ๊ย
แม่น
โดย
ตัวกอตำกระต่ายแม่พี่น้องเอ้ย
แบบ
อันชื่อก็บ่เป็นบ่เขียนชื่อเจ้าของก็
บ่
บ่เป็นหยังเลย
อืมโดย
อืมเนาะ
เพิ่นก็เป็นแบบเด็กน้อยใสซื่อผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย่
แม น ๆ
แบบโรงเรียนก็บ่ได้เข้าญ้อนว่าฐานะยากจนเนาะ
ไปไร่ไปนา
แม่น
โดย
แหละเนาะ
ก็เลยว่าได้ไปไร่ไปนาแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่เนาะช่วยครอบครัว
โดย
โอ้ อ่าเจ้าก็คิดอยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่ตอนที่เจ้ายังน้อยๆนี่
อยากเข้าอยู่
อืมอยากเข้าอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเนาะ
แต่บ่มีเงินน่ะเนาะน้องหล้า
บ่มีเงินเนาะ
อืมครอบครัวก็ขากเขินเนาะ
เข้าโรงเรียนเราก็ต้องใช้จ่าย
โดย
เป็นจั่งใดบัดนี้ข้าวน้ำได้หลายบ่
บ่
ได้จักซอบข้าว
มีข้าวสามสิบ
โอ้ได้สามสิบบ่
อ๋อ แต่แต่ละปีน่ะกุ้มบ่
บ่
กุ้มบ่
อ๋อ
โดย
เฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้ซื้อกิน
โดย
อืมโดยๆๆเพิ่นข้าวเพิ่นปีหนึ่งก็ได้แต่30เนาะบ่กุ้มทางน้องเพิ่นว่า
โดย บัดนี้ครอบครัวเพิ่นก็มีหลายคนเนาะ
โดย
โอ้ก็บ่กุ้มกินก็สิได้ซื้อกินเด้อน้องหล่าเนาะ
แม่น
อ่าก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังบ่
บ่
อ๋อบ่ได้อันเอื้อยน้องนี่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่น้องหล่า
บ่ บางเทื่อก็อยู่เรือน บางก็อยู่เรือน
มีแต่อยู่เรือนแล้วก็ไปไร่ไปนาเนาะ
โดย
หาอยู่หากินธรรมดานี่เนาะ
แม่นช่วงนี้เพิ่นก็
หากบหาเขียดหั้นแหละเนาะ
ยังพอดมันบ่เพิ่นเว้าแหน่
ฮอดมันเนาะ
แม่นขวดมัน
แม่น
ปัจจุบันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
โดย
มีแต่คัดอันขวัดมันเนาะ
โดย
แม่น
อืม
อ๋อ
มันก็บ่ทันได้ขายซะบ่
ยัง
อืมเดี๋ยวนี้เขาเจ้าว่ามันเท่าใดสติเดี๋ยวนี้
สี่พันสะพวงเอ้ย
โล4,000บ่
ลงแล้ว
4,500บ่
โลสี่พันละหลายเนี่ยสะพวง
อ๋อ 4,000ถ้วนเลยเนาะ
อาลงแล้วบ่บัดนี้
โดยลงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้
ลงไวเนาะ
ฟ้าวไปขวัดฟ้าวไปขายแล้วจั่งใดสิลงอีกนะ
โดย
แม่น
โดย
จะได้ลงฮอดสามพันแล้วสะพวง
แม่น
ตอนนี้ยังก็4,000เลยเนาะ
โดย
อ่าขวัดมันได้หลายแล้วก็ได้เงินมาก็ไปซื้อโทรศัพท์แล้วบัดนี้
โดยพอพอสิได้โอ้ได้ลมกับอ่า
แม่น
หนุ่มๆเนาะ
หนุ่มๆแหน่เนาะ
แม
แม่น่
น
โดย
หามันไปสิได้เราไปจักทางหากันเนาะ
โดย
โดย
หาขุดกบขุดเขียดขายไปตามหมู่บ้านเรานี่แหละ
ขายบ้านนอกบ้านนาเนาะ
เก็บโฮมไว้เล็กๆน้อยๆแหล้วเนาะ
แม่น
ก็คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็เอื้อยน้องเพิ่นก็หลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ภาระก็อยากหลายเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
โดย
หาได้ก็พอจะได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
กุ้มแรงง่ายเนาะ
โดยซื้อปลาแดกแป้งนัวก็เบิดแหละคือว่าแหละแป้งนัวก็
แม่นหยังก็แพงคุมื้อเนาะ
ถุงหนึ่งก็เป็นเท่าใดพันแหละเนาะสะพวง
แม่น
อ่าเป็นจั่งใดบัดนี้เราก็
ได้โอ้ได้ลมเนาะ
ได้โอ้ได้ลมเนาะกับน้องเพิ่นแบบ
แม่น
มาหลายพอสมควรแล้วเนาะ
แม่แม่น
อีกอย่างน้องเพิ่นก็ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำ
แม่น
เราก็มารบกวนเพิ่นเนาะ
แม่นเราก็สิให้น้องเพิ่นไปหากินข้าวหยังบัดนี้เนาะ
อ่าเราก็ โดย พักผ่อนเนาะ
แม่น
แม่น
โดยอ่า
โดย
ทางเอื้อยก็สิขอตัวลาก่อนเด้อน้องหล้าเด้อถ้าอ่ามื้อ
โดย
โดย
หน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมยามใหม่
เยี่ยมยามใหม่
โดยสิมาถามข่าวถามคราวเนาะว่าเป็นจั่งใดได้แล้วบ่โทรศัพท์หรือว่าได้โอ้
แม่น
มีคนลมแล้วบ่เนาะ
ได้ลมแล้วบ่เนาะ
โดย
จั่งใดก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อสบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
สาวบุญมีก็ได้โอ้ได้ลมทางน้องเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเพิ่นก็เป็นสาวโสดเปิดใจเนาะเพิ่นก็หาคนคุยคนโอ้คนลมนำเพิ่นแหละเนาะทุกคนแม้แต่ว่ายังบ่เคยมีแฟนมาก่อนเนาะเพิ่นก็สาวบุญมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้ ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุญมีแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สาวบุญมีก็บ่มีหยังหลายเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอว่าสบายดีเด้อ。